เข้ามาแล้วกด subscribe ให้ช่องฉะหมัยใส่ใจกินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ
พูดง่ายๆถ้าเราแบ่งมาตรการช่วยเหลือประชาชนเนี่ย ก้อนที่หนึ่งเลย คือให้ประชาชนเนี่ย มีรายได้ที่จะใช้จ่ายประทังชีวิตในช่วง ที่มีปัญหาในขณะนี้นะครับ โดยให้คนละ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ ในกลุ่มที่เป็นแรงงาน ลูกจ้างชั่วคราวผู้ประกอบการอาชีพอิสระทั้งหลาย ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัส โควิดนี่แหละครับ แต่อันนี้เนี่ยเป็นพวกที่อยู่นอก ประกันสังคม นะครับเพราะว่าพวกที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยทางประกันสังคมเขาจะให้อยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เข้าครม.เหมือนกันเขาจะให้อยู่แล้ว ดังนั้นนี่คือเงินก้อนแรกเพื่อว่าใน3เดือนนี้เนี่ย คุณมีเงินแน่นอนที่สุดก็คือว่าเดือนละ 5,000 บาท ซึ่งถ้าเกิน3เดือนไปสถานการณ์ยังจำเป็นก็สามารถต่อไปได้เรื่อยๆนะครับนี่คือก้อนที่1ก้อนที่2ก็คือเรื่องสินเชื่อพูดง่ายๆว่าก้อนแรกถ้าไม่เพียงพอ ก็จะมีบางคนบางกลุ่มซึ่งอาจจะมีความต้องการสินเชื่อเพิ่มเพราะ บางส่วนที่ต้องทำต้องใช้ ไม่รู้จะไปหยิบยืมที่ไหนเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เขาไปเป็นลูกหนี้นอกระบบเนี่ยก็พยายามดึงเข้ามาสู่ระบบนี้เสีย อันนี้โดยแบงก์รัฐ ออมสินธกส.เนี่ย กรุงไทยเป็นหลักใหญ่ในการที่จะดูแลในส่วนนี้ ฉะนั้น วงเงินเนี่ย10,000 เดียว ด้วยเขาคิดว่าอันนี้น่าจะเพียงพอในการหล่อเลี้ยง ตรงนี้ได้ แต่ถ้าหากว่าคนที่มีค่าใช้จ่ายมากขึ้นเช่นมีการผ่อนรถผ่อนบ้านเนี่ย เพื่อป้องกันไม่ให้เขาจะต้องสูญเสียในสิ่งเหล่านี้เนี่ย เขาก็มีวงเงินที่ใหญ่ขึ้นคือประมาณ 50,000 บาทต่อเดือนแต่อันนี้ดอกเบี้ยจะสูงขึ้นมานิดนึง อันแรกนั่นดอกเบี้ยแค่จุดเท่าไหร่ 0.1 ครับต่อเดือน 0.1 เท่านั้นเองนะครับ นี่คือก้อนที่2ไป add up จากก้อนที่1ก้อนที่3นี่ ก็คืออันที่จะไปจุนเจือเพิ่มขึ้นมาอีก หมายความว่าจะมีโครงการอบรมไหนๆเขาก็ว่างงานมีงานน้อย ก็จะให้มีการโครงการอบรม โดยกลุ่มที่1คือแบงก์รัฐ นะครับธกส.ออมสินกรุงไทยเหล่านี้เป็นต้น กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ให้การอบรม กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มของ เครือข่ายมูลนิธิทั้งหลายเช่นนี่จะมีการประสานงานไปนะครับมีมูลนิธิอย่างเช่นของ มูลนิธิพระดาบสนะครับมูลนิธิ ชัยพัฒนาหรืออื่นๆที่ทางการเนี่ยจะไปประสานงานทีหลังนะครับ อันนี้เขาจะมีวิธีการในการทำเทรนนิ่งของเขาในสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะครับ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มนี้อย่างเช่นของอว ของกระทรวงศึกษาหรืออื่นๆ ซึ่งเขามีโครงการของเขาอยู่แล้ว โดยรับการแอสไซน์งบประมาณให้อยู่แล้ว ฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ คุณไปนั่งฟังอบรมได้ความรู้เพิ่มเติม ตามความถนัดของแต่ละองค์กร เช่นธกส.ก็คงจะอบรมเมื่อเกี่ยวเรื่องของการเกษตรนะครับ ออมสินในเรื่องการทำมาค้าขาย อวอาจจะเรื่องของดิจิทัล เรื่องของไอทีเป็นต้น ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะก่อให้เกิดประโยชน์และก็ได้รายได้ สมมติว่าเดือนหนึ่งประมาณ 300 บาท วันหนึ่งประมาณ 300 บาท โปรแกรมสัก 7 วันหรือ 10 วัน คุณก็ได้เงินเพิ่มมาแล้วประมาณ 1,000 กว่า 2,000 บาท ฉะนั้นลักษณะเช่นนี้ 1 คน คุณได้ 5,000 บวกอีกทีสักว่า 2,000 ก็ นะครับ อันนี้ก็เราคิดว่า กระทรวงการคลังมองว่าอันนี้น่าจะเพียงพอ ต่อการที่ จะประทังชีวิตไปได้เนี่ยนะฮะ อยู่อย่างพอเพียงนี่แหละ 3 เดือน อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับวงเงินที่ประกันสังคมจ่ายให้กับคนที่มีรายได้อยู่แล้ว เขาจะได้จากส่วนนั้นไปเลยนะครับ ตัดตอนกันไป
มาตรการที่จะมีการแจกเงิน 5,000 บาทนะคะ วางระบบที่จะลงทะเบียนยังไง แล้วก็ตรวจสอบยังไงเงินจะถึงมือแรงงานได้เมื่อไหร่คะ
ตอบเลย
คือการ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ การ ลงทะเบียนนะครับ สามารถทำได้ 2 วิธีนะครับ ทั้งทางออนไลน์ แล้วก็ไปติดต่อที่สาขาของธนาคารของรัฐ คือออมสิน ธกส.แล้วก็กรุงไทยนะครับ 3 แห่งนี้ถ้าท่านอยากไปด้วยตัวเอง แต่เราไม่แนะนำนะครับ เราแนะนำให้ท่าน ยื่นคำขอทางออนไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมี เว็บไซต์ขึ้นมานะครับ ชื่อว่าเราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ เพราะฉะนั้นท่านเข้าไป ลงรายละเอียดในเว็บไซต์อันนี้ได้นะครับ ไม่ต้องไปพยายามลดการติดต่อที่ไปที่ธนาคารนะครับ 4 ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ถ้าท่านอยู่ในคุณสมบัติของ แรงงานลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมท่านไปลงได้นะครับ หลักฐานท่านเตรียมบัตรประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคลที่อาจต้องกรอกบางเรื่องนะครับ แล้วก็ข้อมูลของนายจ้างถ้ามีนะครับ แล้วก็อาจจะมีประเภทว่าท่านเดือดร้อนอย่างไรนะครับ ลงทะเบียนไปทางนี้นะครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ www เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราใช้เวลาประมาณ T+5 ตอนนี้ในเบื้องต้นนะครับ ที่ท่านจะได้รับเงินเยียวยา ซึ่งจะส่งตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของท่าน ถ้าท่านมีนะครับ ซึ่งเราอยากจริงๆเราอยากไปขั้นตอนนี้ที่สุด แต่ถ้าไม่มีจริงๆ ท่านก็ใส่บัญชีธนาคารของท่านมานะครับ เงินก็จะโอนตรงเข้าสู่บัญชีของท่าน อันนี้คือ 4 ขั้นตอนง่ายๆนะครับของการลงทะเบียนครับ ซึ่งอันนี้ผมเรียนว่าเริ่มเดือนเมษายนนะครับ เว็บไซต์ต้องใช้เวลานิดนึงจริงๆผมอยากให้เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเว็บไซต์เนี่ยมีขั้นตอนในการจะได้มา ซึ่งเว็บไซต์อันนี้นะครับ ก็คิดว่าไม่เกินวันเสาร์ครับ ลงทะเบียนได้นะครับ แล้วก็T+5ได้เงินนะครับ
ต่อไปครับ อันนี้เป็นการใช้วิกฤตเป็นโอกาสนะครับ พร้อมเพย์มันช่วยทำให้เรามีข้อมูล
สำหรับมาตรการวันนี้นะคะส่วนบอกว่านอกระบบประกันสังคมนะคะคราวก่อนบอกว่าในระบบประกันสังคม ได้รับการช่วยเหลือมันมีกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาจ่ายเงินประกันสังคมเอง กลุ่มนี้จะเข้าในหมวดไหนคะ
ครับท่านคงหมายถึงผู้ที่จ่ายเงินประกันตนตามมาตรา 40 นะครับซึ่งไม่อยู่ในระบบประกันสังคมก็จะอยู่ในระบบนี้ครับ ถ้าประกันสังคมไม่จ่ายนะครับทางระบบนี้จ่ายให้ครับทุกคนจะมี เงินเยียวยาจากภาครัฐนะครับ
โอเคนะ คนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว